เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างตัวนี้เนาะ ตัวอย่างง่ายๆครับ แต่ว่าอยากจะฝึกให้เราเขียนเป็นก็พอแล้วนะครับ ว่าในการเขียนพิสูจน์มันต้องยังไงบ้าง ดูนะครับ จงพิสูจน์ว่าฟังก์ชันแต่ละข้อต่อไปนี้เป็น1ต่อ1เป็นทั่วถึงไหมนะครับ เขากำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันจาก r ไป r การเขียนแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่า f ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชัน แล้วใช่ไหม แล้วก็ r ต้องอะไร r ต้องโดเมนต้องเต็ม r ด้วย โอเคนะครับกำหนดโดยไอ้นี่ ลองดูนะครับ อันที่1ตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างจะแสดง อะไร จะแสดงว่า นะครับ f เนี่ย เป็นฟังก์ชัน นะครับ ตัวนี้ทำยังไง ก็เริ่มต้นโดยการอะไรนะ ตามบทนิยามเมื่อกี้จำได้ไหมเนี่ย ให้ x 1 x 2อยู่ใน a นะครับ ให้ x 1 x 2อยู่ใน a แล้วก็ x 1เท่ากับ x 2แสดงว่า f x 1เท่ากับ f x 2นะครับ ก็ตามบทนิยามเลยนะครับ ก็ให้ จำบทนิยามไม่ได้ก็เปิดไปดูนะครับ ให้ x 1 x 2เป็นสมาชิกในอะไรครับ ตัวนี้ a มันคืออะไร มันคือ r ซึ่งอะไร ซึ่ง x 1อ่ะมันเท่ากับ x 2นะ เราจะต้องได้ว่าอะไร เราจะต้องได้ว่าเฮ้ย f x 1ของเราเนี่ย มันเท่ากับ f x 2นะ ตัวสีแดงคือการทดนะครับ นั่นคือปลายทางx 1เท่ากับ x 2จาก x 1เท่ากับ x 2นะครับ ก็จะได้ เราคูณ2เข้าไปอ่ะ 2 x 1มันก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ 2 x 2เป็นเรื่องปกติคูณเข้าไป เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกัน เราใส่ลบเข้าไป มันก็ต้องเท่ากันเหมือนเดิม นั่นคืออะไร นั่นคือก็ 2x 1ลบ5มันคืออะไร มันคือ f ของ x 1ไง เนี่ยมันก็เลยเท่ากับ f ของ x 2นะครับ ก็จบแล้วเห็นไหม ดังนั้น f ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นฟังก์ชัน นะครับ ดูนะครับ เราเริ่มต้นจากอะไรเนี่ย เราเริ่มต้นโดยการตัวนี้ง่าย เป็นแบบนี้ แล้วเราก็มาจบอย่างนี้ ตามบทนิยามเป๊ะเลยนะครับ มันก็เลยเป็นฟังก์ชันนะครับ ถัดไปเราจะแสดงว่ามันเป็นฟังก์ชันจาก R จะแสดงว่า f เป็นฟังก์ชัน จาก R นะครับ ไป R จาก R ไป R ตัวนี้ไม่รู้จำได้ไหมว่าต้องทำยังไงจำไม่ได้เปิดกลับไปดูนิยามนะครับ เราเริ่มต้นโดยการอะไรให้ x เป็นสมาชิกใน R แล้วแสดงได้ว่า x อ่ะมันเป็น โดเมนถูกไหมตัวนี้นะครับเนี่ย ให้ x อยู่ใน A ต้องมี y ที่ทำให้ y y เท่ากับ fx ให้ ให้นะครับ x เป็นสมาชิกในจำนวนจริง ให้ x เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับ เราจะต้องมีอะไรนะ เราจะต้องมี y ที่อยู่ในอะไรที่อยู่ใน R ที่ทำให้อะไร y เท่ากับ fx ถูกไหม เป็นแบบนี้ แล้ว y เท่ากับ fx คืออะไร fx มันคืออะไร มันคือ 2x ลบ5เพราะฉะนั้นเราควรเลือก y เป็นอะไร ก็เลือก y เป็น 2x ลบ5นี่ไงเนี่ย โอเคครับเนี่ย ดูนะครับ เราต้องไปทดมา ก็เลือกตัวนี้คือมีนั่นแหละครับ y เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 2x ลบ5นี่ไง โอเคไหม ก็ x ก็เป็นจำนวนจริง คูณ2ก็จำนวนจริง ลบ5ก็จำนวนจริง ครับ ตอนนี้คือเรากำลังมี y เป็นจำนวนจริงแล้วนะ ที่ทำให้ y เท่ากับ 2x ลบ5โอเคไหม นั่นคือ ดังนั้นนะครับ ดังนั้น x ก็เป็นสมาชิกในโดเมน f โอเคครับ ดังนั้น นั่นคือก็ได้ ดังนั้นอะไรล่ะ f เป็นฟังก์ชัน จาก R ไป R โอเคนะถัดไปเดี๋ยวเราจะแสดงว่าอะไร จะแสดงว่า one to one กับ onto นะ ถัดไปนะครับ จะแสดงว่า f ตัวเนี้ยเป็น one to one ก่อนแล้วครับแล้วกันนะ เป็น1ต่อ1เป็น1ต่อ1นะครับ1ต่อ1ต้องเริ่มยังไงจำได้ไหม ก็ให้เปิดไปดูนิยามนะครับ ให้ x 1 x 2นะครับ เป็นสมาชิกใน R ซึ่งอะไร ซึ่ง f x 1เท่ากับ f x 2จากการที่เราจะทำอะไร อย่าลืมบอกตัวเองนะครับ เราว่าเราจะทำอะไร บอกตัวเองไว้นะครับ เราจะได้ไม่ลืม นี้เราจะแสดงว่า x 1มันเท่ากับ x 2ก็ย้อนกลับไปดูนะครับจำไม่ได้ย้อนกลับไปดู จะได้ว่าอะไรจาก f x 1มันเท่ากับ f x 2 f x 1มันคืออะไร มันคือ 2 x 1ลบ5ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เท่ากับ 2 x 2ลบ5ตัวนี้ก็จะได้ ก็เอาบวก5เข้า2ข้าง เอา2หารตลอด ก็เลยเหลือ x 1เท่ากับ x 2ดังนั้น f เป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน1ต่อ1 1ต่อ1โอเคนะ1ต่อ1ก็เรียบร้อยไปละเนี่ยดูนะเราเริ่มต้นจากอะไร for all x 1 x 2อยู่ใน R ซึ่ง f x 1เท่ากับ f x 2เรามาจบได้ว่าอ๋อ x 1มันเท่ากับ x 2เนี้ยถัดไปนะครับจะแสดง จะแสดงว่า f เนี่ยเป็น ฟังก์ชัน ทั่วถึงทั่วถึงอะไรอย่าลืมบอกด้วย ทั่วถึง r นะครับทั่วถึง r การแสดงทั่วถึง r จำได้ไหมครับบทนิยามจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูเนี่ย ทั่วถึง เราต้องทำยังไงเราต้อง for all y อยู่ใน b มี x ที่เป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ยต้องมี x ที่เป็นแบบนี้นะ y อยู่ใน b นะ y b b คืออะไร b คือ r นะของเราเมื่อกี้เนี่ย a ก็คือ r โอเคไหมก็เริ่มต้นโดยการให้ อะไรนะครับให้ y เป็นจำนวนจริงใดๆ เราจะต้องได้ว่าอะไรเราจะต้องได้ว่าเฮ้ยมันต้องมี x ที่อยู่ใน r นะ ที่ทำให้อะไรy เนี่ยมันเท่ากับ fx ดูนะครับแล้ว y เท่ากับ fx มันคืออะไรอ๋อ y เท่ากับ 2x ลบ5ใช่ไหมตัวนี้นั้น x คืออะไรล่ะก็ย้อนกลับไป x คือจับย้ายข้างนะครับเนี่ย 2x แปลว่า x ของเราคืออะไร y บวก5ส่วน2แล้ว y บวก5บวกส่วน2เราเป็นจำนวนจริงไหมมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย โอเคนะครับ เราก็ไปเลือก ไหมเราก็เลือก x เนี่ยให้มันเท่ากับอันนี้คือกำลังมี x นะ y บวก5ส่วน2จะเห็นว่าอะไร y เป็นจำนวนจริงบวก5เป็นจำนวนจริงส่วน2มันก็เป็นจำนวนจริงอีกนะครับหาร2นั่นคือนะครับ นั่นคือจับย้ายข้างไปมา 2x ลบ5ก็เลยเท่ากับ y ดังนั้นนะครับ ดังนั้น fx ก็เท่ากับ y นั่นคือ อะไร นั่นคือ f เป็นฟังก์ชัน ทั่วถึง นะครับทั่วถึงอะไรทั่วถึง r นะครับก็เรียบร้อยจากการแสดงทั้ง4ข้อเนี่ยเพราะฉะนั้น f ของเราเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันอะไรจาก r ไป r แบบ one to one แล้วก็ onto นะครับ หมายก็แสดงตามบทนิยามสังเกตนะเราเริ่มจากอะไรเนี่ยเราเริ่ม y อยู่ในนี้แล้วก็เลือก x มานะครับ มี x มาตัวหนึ่งที่ทำให้ fx มันเท่ากับ y อย่างเงี้ย นะตามบทนิยามนะครับ